เราจะดู
เดียวนะครับการที่ท่านมองเห็นจังหวัดนะครับ เกิดจาก
สวนปาล์มก็ก็ทำกันเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ย้อนเวลาไปช่วงสิบปีที่แล้วลกศูนย์นะครับเรา มีกลุ่มเกษตรกรที่ที่เป็นชาวน้ำทาก็ค่อนข้างจะพอเพียงนะครับ เพราะว่า ท้องถิ่นก็คือนายกประสิทธิ์แก้วมรกตนะครับก็
ประเดิมนะครับในฐานะเป็นประธาน วิสาหกิจชุมชนนาข้าวตำบลทุ่งลาดนะครับ ได้พูดคุย
ก็เอาทีหน้าเนี่ยไปปลูกยางกันเยอะเลยนะครับ เป็นเจตนาเป็น เรื่องเล่าที่ที่
สองสาม
วัน เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับวันวันเสาร์ครับท่าน
คือใช้แบบการตรวจร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเลยครับตั้งแต่สองตอนนี้มีหลายคนนะครับ มีมีหลายคนบางคนก็ที่
ไม่เข้าระบบก็คือต้องไปเข้ากฎหมายครับ
จริงๆมันมันไม่ต้องต่อใช้แบตเตอรี่
มั่นใจว่าไม่บัง
เลือดกับลมหลังนวด ส่วนมากผมจะเน้นเรื่องนวด ที่ทำทำเป็นชาครับมันมันจะมีชาอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าผม
ไม่ต้องไม่ต้องนั่งนั่งเล่า
อะไรไปนี้ ซึ่งตอนนี้ก็เอาผู้บางในหมู่บ้านที่เขาเนี่ยเป็น
อยากกลับไปอีกนะพอแล้วพอแล้ว
นี่น้องน้อง
นี่ก็นี่ก็ค่ะ
คนที่ที่ได้มาวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ช่วยงานเหนื่อยนี่ไม่ได้นอน
เนาะตอนตอนอยู่อีกนะพอแล้วพอแล้ว
เพียบ
เพราะตอนนี้ก็เอาเฉพาะกลุ่มบางในหมู่บ้านค่ะ
จริงๆมันมันไม่ต้องต่อใช้แบตเตอรี่เลือดกับลมหลังนวด
มั่นใจว่าไม่บัง
ส่วนมากผมจะเน้นเรื่องนวด ที่ทำทำเป็นชาครับมันมันจะมีชาอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าผม
ไม่ต้องไม่ต้องนั่งนั่งเล่า
อะไรไปนี้ ซึ่งตอนนี้ก็เอาผู้บางในหมู่บ้านที่เขาเนี่ยเป็น
อยากกลับไปอีกนะพอแล้วพอแล้ว
นี่น้องน้อง
นี่ก็นี่ก็ค่ะ
คนที่ที่ได้มาวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ช่วยงานเหนื่อยนี่ไม่ได้นอน
เนาะตอนตอนอยู่อีกนะพอแล้วพอแล้ว
เพียบ
เพราะตอนนี้ก็เอาเฉพาะกลุ่มบางในหมู่บ้านค่ะ
ก็ทำพิธีเปิดโครงการเรียบร้อยจริงๆบอร์ดไม่มันมีแต่น้องเขาลืมเอามาในขั้นตอนการปฏิบัติหลังจากนั้นน่ะเราก็ ถ่ายโอนคือมอบพื้นที่ให้กับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เองนะครับเราทำอยู่เนี้ยสามเดือนขั้นตอนการปฏิบัติ เน้นการค้นหาและเราเน้นคนที่เสี่ยง
ครับธุรกิจเกษตรถูกตัว ที่ฮกต่างเพศแต่ว่าไม่ไม่มีโรงมาแลกใช่ไหมครับ ที่ลำบากมากมายไม่มีส่วนยางหรือว่าส่วนยางมีน้อยให้ผมสักสิบคนแต่ว่านะ เอ่อดึงออกประมาณมาให้เนี่ยครับ สิบหลังตอนนั้นสามแสนบาท นะครับ ถึงหลังจาก ต่อยอดได้แล้วต่อยอดอีกสิบห้าหลัง เดี๋ยวมีสมาชิกสิบห้าคนสิบห้าคน เอ่อสามร้อยสามถึงให้ในห้างอะครับสามร้อยแพ็ค
สามร้อยแพ็ค
ครับต่อเอ้ยไอ้สองร้อยแพ็คต่อหนึ่งตู้
เลขาค่ะเลขาเลขากลุ่ม
ลังโยเขาไปมาจีนลังลังโยเก็บลาวสองอาทิตย์ห้าพันสามอาทิตย์ห้าพัน เพื่อเป็นด้านข้อมูลนะครับ ดีไหมครับเลย เพราะว่าเรามีตลาด
กับมันกับ
ครับ
กำลังสร้างโมเดลนี้ไว้ให้เป็น
สมมติเกษตรกรมากู้เบี้ยไปเนี่ยในหนึ่งโรงนี้ เขาจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติเขาจะมีเขาไปส่งเสริมกลุ่มอื่นลาวใครๆว่าของเราเป็นแปลงวิจัยแปลงทดลองของของระดับประเทศอะ เพิ่งลืมครับ เพิ่งลืมได้สามเดือน ของเขาก็ท้อกับไฮเป๋าเลยครับ ไฮเป๋าเป๋าเกาเซน บาท แต่ถ้าผมลงเมื่อไหร่อาจจะ
ไล่ครับเดือนนึงเนาะ
ค่ะชุมชนอย่างยืน กีดเดียวก็เลยควักปักพักประธาน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านรองนายกครับ
สวัสดีครับ
รองนายกธนัท แก้วสุวรรณครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำเสนอโดยคุณทันสอนบุญนาค นักสันทนาการปฏิบัติการ
ที่ในหลายกิจกรรมนะครับปรับปรุงบริเวณด้านข้าง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะครับเนื่องจากว่าถนนในหมู่บ้านเนี่ยมีขนาดเล็กทุ่งลาน Sport City and Tourism ของท่านนายกประสิทธิ์แก้วมรกต ฟุตบอลนะครับมีชมรมเซปักตะกร้อมีชมรมเพิ่งจัดกีฬาทุ่งลานเกมเพิ่งแล้วเสร็จนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมกีฬาอยู่ใน โมเดลหลักก็คือบวรทเข้ามาขับเคลื่อนนะครับ
เมื่อกี้ยังไม่โชว์น้ำยาล้างจานนะคะกับน้ำยาซักผ้าของน้องๆก็ทำ
มันเกลือกันค่ะ
แนะนำ
ประมาณห้าสิบ
ห้าสิบ แล้วกิจกรรมทำอะไรบ้าง